สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับรายการวันละ drink กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกๆคนนะคงจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปนะฮะทั้งฉากเอยแล้วก็ตัวผมเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าผมเองนะฮะก็ยังไม่ชินเช่นเดียวกันนะครับผม <laughs> นี่อวดซะหน่อยยืมมาจากทาง Bluekoff เช่นกันนะฮะ La Marzocco Linea Mini นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ฮะเครื่องบดตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจาก Fiorenzato Home นั่นเองครับเป็น Fiorenzato All Ground นะฮะใน อี พี นี้เราจะยังไม่พูดถึงเจ้านี้กันเดี๋ยวไว้ยกไปพูดใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับเรามาพูดถึง Seasonal Blend ตัวนี้กันก่อนครับ เจ้านี่เลยครับ Ruby Luscious นะครับ Seasonal Blend ตัวใหม่ของทาง Bluekoff นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหวานฉ่ำอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะฮะสารภาพตามตรงครับบอกไปถึงทีมงาน Bluekoff ด้วยเลยฮะอันนี้ซองที่สองแล้วนะฮะผมไปซื้อมาเองนะฮะซองแรกเนี่ยกินหมดไปแล้วนะฮะยังไม่ทันได้ถ่ายเลย <laughs> อร่อยมากจริงครับกับ Seasonal Blend ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมาพูดถึงคอนเซปต์ของ Seasonal Blend ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม Ruby Luscious นะฮะ Ruby ก็คืออ่ะถ้าให้พูดง่ายๆคือแปลว่าทับทิมเนาะก็มีของที่เป็นมีความล้ำค่านะฮะดูสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นการแทนในเรื่องของรสชาตินะฮะที่เราชงออกมาแล้วได้มาด้วยนั่นก็คือผลไม้โทนสีแดงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแคนเบอรี่ราสเบอรี่นะฮะแล้วก็จะมีความหวานฉ่ำแบบ candy ด้วยครับซึ่งเฮ้ยตรงเนี้ยเราไม่ค่อยได้เจอในกาแฟตัวไหนสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกครับหมดไปแล้วหนึ่งซองนะฮะแล้วก็กินเอสเปรสโซ่เป็นหลักด้วยนะฮะเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆให้ความเข้มข้นหวานฉ่ำนะฮะแล้วก็สดชื่นนะฮะเหมาะกับทุกๆเช้าอย่างแน่นอนซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา create เมนูกันครับเมนูชื่อว่าอะไรดียังไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยวไว้ว่ากันหลังจากที่ตอนเสร็จแล้วกันมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ แน่นอนครับกาแฟของเราในวันนี้ Ruby Luscious ครับโดยที่ผมจะใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะฮะโดยใช้ ratio หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด ครับ บดด้วยเครื่องบด Fiorenzato All Ground นะฮะ หมุนปรับไปที่ Espresso และใช้ฟังก์ชันในการบดแบบ Double Dosing ครับ นี่ครับผงกาแฟค่อยๆไหลออกมาแล้วนะครับแหม่บดเร็วจริงๆครับ ความละเอียดของผงกาแฟก็จะประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็แพ็คด้วยการ tamp นะฮะ แล้วก็นำเอาเข้าเครื่องชง La Marzocco Linea Mini ของเราได้เลยครับแหมกล้าพูดได้เต็มปากว่าของเรานะฮะ เริ่มการสกัดได้เลยครับผม แม่ช็อตกาแฟไหลออกมาสวยจริงๆครับ และเมนูนี้นะครับเป็นเมนูนมครับเราใช้นมสดแช่เย็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ แล้วก็ค่อยๆราดช็อตกาแฟลงไปแบบนี้เลยนะฮะ มีหกนิดหน่อยอย่าว่ากันนะครับ และปิดท้ายด้วยพระเอกของเราครับไอศครีมโฮมเมดนั่นเองครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมกับเมนูของเรานะฮะเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้เลยครับ Lolly Luscious นั่นเองนะครับผมก็ล้อกับ Ruby Luscious นะครับก็คือผมเอากาแฟ Seasonal Blend นะฮะ Ruby Luscious เนี่ยชงมาเป็นลาเต้นะครับใส่ไอศครีมนะที่ผมเอาโยเกิร์ตนะฮะรสผลไม้รวมต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะฮะราสเบอรี่เนี่ยนะครับผมทำลงมาเป็นไอศครีมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตักลงไปกันแบบนี้เลยนะครับนะฮะสวยงามแล้วก็น่าทานมากๆนะฮะวิธีดื่มเจ้า Lolly Luscious ของเราตัวนี้นะฮะก็คือเอาไอศครีมแท่งของเราเนี่ยฮะคนนะฮะให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะยกดื่มแบบนี้ได้เลย หวานอร่อยกลมกล่อมเราก็ได้เจอกับรสชาติของกาแฟนมของเรานะฮะที่มีความหวานเข้มข้น body หนักๆนะฮะแล้วก็มีความเปรี้ยวกับไอศครีมโยเกิร์ตแบบโฮมเมดที่เราทำเองแบบนี้เลยแหละครับอร่อยใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย อืม หกจนได้มีวันไหนกินไม่หกไหมเนี่ย <laughs> อืมดีแล้วก็ถ้าใครสนใจ Seasonal Blend ตัวนี้นะครับผมทาง Bluekoff ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับผมไปสอบถามที่หน้าร้านหรือว่าจะออนไลน์ก็ได้เลยเช่นกันนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะต้องขอขอบคุณที่รับชมมากๆนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะกับรายการวันละdrinkนะครับผมช่วงนี้ก็พอจะมีเวลานะฮะทำได้บ้างแล้วนะครับผมก็จะกลับมาทำเรื่อยๆกันแล้วกัน อี พี หน้าสัญญาเลยครับว่าเราจะมาพูดถึงเจ้าเครื่องบด Fiorenzato ออกกล่าวตัวนี้กันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ